ของกาญก็จะประมาณนี้นี่เราก็โรยน้ำตาลนั่นไงเราก็โรยลงไปแบบเนี้ย เราก็ใช้ช้อนตักแล้วก็อ้ำชื่นใจเลย <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะรักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันจ้ามาค่ะมาค่ะร้อนกันไหม <laughs> อยากหาอะไรเย็นๆชื่นใจกินกันไหม <laughs> อ้าวนะช่วงนี้ค่ะอากาศร้อนร้อนร้อนจริงๆเลยค่ะมาค่ะอย่าหงุดหงิดอย่าวุ่นวายอย่าว้าวุ่นใจไปเลยค่ะมาหาอะไรเย็นๆชื่นใจชื่นใจกินกันค่ะวันนี้ค่ะการจะต้มเฉาก๊วยพร้อมทานนะจะต้มให้มันเป็นแบบว่าเป็นเยลลี่อ่ะเด้งเด้งดึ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 งเลยจะเป็นเนื้อแบบหนุบหนุบหนับหนับมาค่ะค่ะอันนี้ก็เห็นเป็นดำๆอันนี้ก็จะเป็นผงเฉาก๊วยสำเร็จรูปนะคะการใช้ปริมาณ100กรัมนะคะเตรียมเอาไว้ค่ะเดี๋ยวนี้นะสะดวกสบายอย่างที่การบอกการก็ไม่ได้สปอนเซอร์หรอกนะ <laughs> การจะใช้เป็นผงเฉาก๊วยนะยี่ห้ออะไรก็ได้จริงๆแล้วอะแต่ของการใช้ยี่ห้อนี้1ห่อมันมี200กรัมนี่การแบ่งมาแค่100กรัมนี่นะคะเดี๋ยวการจะแปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลการจะใช้เป็นน้ำตาลโตนดแท้นะ จริงๆแล้วใช้น้ำตาลอะไรก็ได้เอาตามที่ว่าในครัวมี100กรัมหรือ1ขีดใครที่ต้องการหวานปรับเพิ่มได้นะคะของการนี่ทำแบบกินหวานเย็นให้รู้สึกผิดน้อยๆ <laughs> แล้วก็มีน้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่าการจะไม่ได้ใช้แค่นี้นะเดี๋ยวจะมีใช้เยอะอีกดูกันให้จบคลิปนะเริ่มวิธีการทำกันเลยนะคะก่อนอื่นค่ะการก็จะเตรียมน้ำนะคะไว้200 ml เสร็จการก็จะเอาผงเฉาก๊วยอะค่ะ100กรัมใส่ลงไป เอาค่ะประมาณนี้นะคะการคนก็จะได้เนื้อเฉาก๊วยนะคะในลักษณะแบบนี้ละไปค่ะเดี๋ยวการจะเอาเฉาก๊วยนะคะไปต้มกันค่ะค่ะนี่นะการจะเอาน้ำใส่หม้อ 1,300 ml พอน้ำพอร้อนนะคะการก็จะใช้เป็นน้ำตาลนะใส่ลงไปนี่ต้มน้ำกับน้ำตาลก่อนเลย การก็จะต้มให้น้ำมาเดือดแล้วเสร็จแล้วก็ให้น้ำตาลละลาย น้ำตาลแต่ละชนิดใส่1ขีดเท่ากันแต่ความหวานแตกต่างกันนะการบอกไว้ก่อนบอกเลยแหละเพราะว่าการลองมาแล้วการใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้เลยนะเป็นน้ำตาลมะพร้าวผงอ่ะใส่ในปริมาณเท่ากันอ่ะยังหวานต่างกันเลย เอาค่ะตอนนี้น้ำตาลการละลายหมดแล้วนะนี่ประมาณนี้ประมาณนี้นี่น้ำเดือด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 จัดจัดโกรธแบบนี้เลยนะใช้ไฟกลางๆ เสร็จแล้วเราก็ก่อนที่จะเทไอตัวเฉาก๊วยอะค่ะที่ผสมน้ำไว้นะคนก่อนคนคนคน คนให้เข้ากันก่อนให้เฉาก๊วยมันเข้าก่อนเสร็จแล้วเราก็เทอีกมือหนึ่งเทอีกมือหนึ่งคนแบบนี้เลย มันเร็วมากเลยนะ ช้าไม่ได้เลยนะ ถ้าช้าปุ๊บอะเฉาก๊วยมันจะไปจับเป็นก้อนใครก้อนมันแล้วก็ต้องคนตลอดเลยนะ ใช้ไฟกลางๆพอเวลาคนตลอดแบบนี้มันจะได้ไม่ร้อนมือมาก เนี่ย คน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 แบบให้ทั่วถึงอะให้เฉาก๊วยอะค่ะมันสุก ให้น้ำเดือดคนแบบว่าตั้งใจคนเลยแหละคนแบบทิ้งๆกว้างๆก็ไม่ได้นะ นี่ไงเดี๋ยวจะได้กินแล้ว นี่พอเวลาตักขึ้นมาอย่าให้มันไปเป็นก้อนจับตัวเป็นก้อนกระจุกอยู่ที่ใดที่หนึ่งคนค่ะคนคนคนอย่าหยุดมือเลยคนเรื่อยๆรอให้เขาแบบว่าเดือดขอบหม้อขึ้นมาอีกอ่ะ ใช้เวลาต้มนะข้างถุงเขาก็บอกว่าประมาณ5 นาที แต่การไม่ถึงหรอกสักประมาณ 3-4 นาทีเนาะรอให้เดือดเนี่ยประมาณนี้ค่ะ เนี่ยเริ่มเดือดขึ้นมาเปิดเปิดเปิดปัดเปิดปัดแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ให้เตรียมพิมพ์เตรียมที่จะใส่ไว้เลยนะเตรียมไว้เลยของการจะใช้เป็นถ้วยเต้าหวย ที่มันทนความร้อนได้นะของการจะใช้เป็นถ้วยแบบนี้ เอาค่ะใครสนใจเนาะเดี๋ยวการแปะลิงก์ให้อีก <laughs> นี่ การเอาไปฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยแล้วลวกน้ำลงน้ำร้อนค่ะแค่นี้แหละปิดแก๊สเดือดแล้วยกลงได้เลยทีนี้เราก็เอาไปหยอดเลยค่ะ นี่นะคะเราก็เตรียมพิมพ์เตรียมอะไรที่ใส่ให้เรียบร้อยเลยนะ การก็จะมาตักหยอดใส่ถ้วยเนาะเพื่อที่ว่าอยากจะให้มันเป็นเยลลี่เสิร์ฟมาให้ดูความน่ากินความเยลลี่นะคะนี่ อะไรที่มันเป็นฟองๆเนี่ยเราก็ เอาออกเสร็จแล้วค่ะ1ถ้วยค่ะทีนี้เราก็จะมา ทำเก็บไว้กินทำเก็บแช่เย็นไว้เนาะเราก็ เตรียมมาเป็นถ้วยเต้าหวยนะการลวกน้ำลงน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็ตักใส่ไปนี่แหละการถึงบอกว่าเอาไปต่อยอดทำขายได้เลยเนี่ยเราก็ตักใส่ โอ้ยถ้วยหนึ่งถ้าใส่ให้เต็มถ้วยก็2กระบวย ลองดูนะลองปรับลองเอาไปต่อยอดดูนะคะ นี่ค่ะก็จะทำเฉาก๊วยง่ายๆนะอันนี้จะเป็นเฉาก๊วยพร้อมทานเลยสามารถกินแบบนี้ได้เลยก็จะได้อารมณ์แบบกินเยลลี่อ่ะเยลลี่เย็นๆเหมือนกินปีโป้อย่างเงี้ยค่ะนี่เลยอันนี้การก็เทออกจากแก้วนี่ค่ะความเด้งๆดึงๆก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ ของการก็จะประมาณนี้นี่เราก็โรยน้ำตาลนั่นไงเราก็โรยลงไปแบบเนี้ยเราก็ใช้ช้อนตักเราก็อ้ำชื่นใจเลย <laughs> ค่ะนี่เลยก็จะได้ประมาณนี้นะคะถ้าเราทำเยอะอะค่ะเราก็สามารถใส่กระปุกเก็บแช่ตู้เย็นกินได้หลายวันทีเดียวเลยจ้านี่นะคะความฉ่ำๆความเด้งๆดุยๆนะคะอารมณ์ก็จะเยลลี่เลยนี่กินแล้วแบบว่าชื่นใจคลายร้อนดับกระหายได้ดีทีเดียวเลยเดี๋ยวกันตักให้ดูอีกรอบ นี่ไง ความหวานนี่แล้วแต่ความชอบเลยนะปรับได้ตามความชอบเลย นี่ค่ะ ก็จะเด้งๆอย่างนี้เลย อันนี้เป็นแบบพร้อมทานเนาะ เราเปิดฝามาแล้วเราก็ตักกินได้เลย